หากคุณคิดว่าการทำการตลาดบน TikTok ไม่เวิร์คคุณต้องคิดใหม่ TikTok เรียกได้ว่าเป็นการทำการตลาดดิจิทัลอีกช่องทางที่กำลังมาแรง สามารถเข้าถึงผู้คนจำนวนมากได้โดยเฉพาะกลุ่ม Gen Y Gen Z ซึ่งถือว่าเป็นกลุ่มคนใช้หลักบน TikTok เลยทีเดียวนะครับ การทำการตลาดช่องทางนี้จะช่วยสร้างการรับรู้แบรนด์ตลอดจนต่อยอดให้สินค้าและบริการ ทั้งในเรื่องของการสร้างคอนเทนต์ที่น่าสนใจ engagement conversion ให้กับแบรนด์ที่สำคัญนะครับทำให้ธุรกิจประสบความสำเร็จได้โดยที่ไม่ต้องใช้ทุนสูงเลยทีเดียว ต้องยอมรับนะครับว่าช่วงโควิด -19 ระบาดหนักมากทำให้คนเนี่ยว่างจนต้องมานั่งไถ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 จนทำให้ TikTok มาแรงจนน่ากลัวทำให้บริษัทโซเชียลมีเดียใหญ่ๆ โดยเฉพาะอย่างเช่น Facebook Twitter หรือแม้แต่ Instagram ถึงขั้นต้องสั่นคลอนนะครับ เพราะฟีเจอร์ Reel เอย Story เอยก็ไม่สามารถทำให้ความสะใจในการไถเนี่ยสู้ TikTok ได้ เนื่องจากการเล่นแอปนี้ที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว บวกกับหลายแบรนด์ได้เข้ามาทำการตลาดบนแพลตฟอร์มนี้ องค์ประกอบหลักคือคอนเทนต์ส่วนใหญ่จะเน้นสนุกสนาน จนเขานิยามว่าเป็นคอนเทนต์แบบ TikTok ทำให้แบรนด์ไม่น่าเบื่อทำให้คนเนี่ยเข้ามาเล่นเยอะขึ้น เยอะขึ้น เยอะขึ้นไปเรื่อยๆ TikTok เป็นแพลตฟอร์มแรก ๆ ที่ให้คนนำเสนอคลิปแบบเต็มหน้าฟีด แถมได้รับความสนใจอย่างมาก และคอนเทนต์มันสนุกมาก ผู้ใช้สามารถเสพความบันเทิง และคอนเทนต์ที่สนุกสนานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ด้วยการปัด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 จนเป็นพฤติกรรมที่หลาย ๆ คนเคยชินด้วยการเล่นมือถือแทบจะเป็นนิ้วเดียวไปแล้วนะครับ ไม่ว่าคุณเนี่ยจะใช้สมาร์ทโฟนแบบใดตัว TikTok เนี่ยก็ตอบโจทย์ได้ในการเสพคอนเทนต์แบบ TikTok เมื่อเราดูคลิปในแพลตฟอร์ม TikTok จนจบ หรือเกิน 30 วินาที ระบบจะทำการรันคอนเทนต์ที่คล้ายๆกัน หรือหา related content เนื้อเรื่องต่างๆ ที่เราสนใจมาดูต่อ อาทิเช่น สมมุติคุณดูรีวิวเครื่องสำอางไป จนจบหรือเกิน 30 วินาที มีโอกาสสูงมากที่คลิปต่อไปที่จะแนะนำจะเป็นเรื่องเรื่องนั้น หรือถ้าเกิดคุณดูคลิปตลกที่เขาตัดมาจากรายการเกิน 30 วินาที หรือจบคลิปเนี่ยก็มีความเป็นไปได้มากที่จะถูก shuffle เรื่องเหล่านั้นขึ้นมา หากเปรียบเทียบจากคอนเทนต์อย่าง Reel ก็จะไม่สามารถทำได้ดีเท่านี้ เพราะเขาจะไปเลือกคลิปวิดีโอ most popular หรือเลือกจากคนที่คุณ follow หรือ category ที่คุณ follow มาให้ชมก่อน มันเลยทำให้ความต่อเนื่องของการเสพคอนเทนต์อาจจะสะดุดสำหรับคนบางคนที่ชอบเสพคอนเทนต์ประเภทเหมือนเหมือนกันไปเรื่อยๆ คล้ายๆกับใน Spotify ถึงแม้จะมีหลายแพลตฟอร์มที่ทำสติ๊กเกอร์แล้วก็ฟิลเตอร์ให้เล่น หรือแม้แต่แพลตฟอร์มเหล่านั้นอาจจะทำก่อนก็จริง แต่ว่าใน TikTok เนี่ยทำให้ผู้คนสามารถ create content enjoy engage กับคอนเทนต์ที่ดึงเอาสติ๊กเกอร์เพื่อมีส่วนร่วมกับแคมเปญต่างๆ กับแบรนด์อย่างสนุกสนานมากมาย แล้วก็มีตัวอย่างแบรนด์มากมายที่ทำคอนเทนต์กับ TikTok ที่ใช้สติ๊กเกอร์ ดังนี้เดี๋ยวจะทำให้ดูครับ นะครับ โอเค ต่อ สามารถแชร์ TikTok ไปยังแพลตฟอร์มอื่น ๆ ได้ทำให้คอนเทนต์เนี่ยในรูปแบบ TikTok มันเข้าถึงได้มากขึ้นใน Facebook เอ่ยบางคนก็เอาไปอัปโหลดใหม่ใน YouTube เอ่ยใน Instagram เอ่ยต่างๆ นานา มันทำให้มียอดเข้าถึงที่กลับไปยัง TikTok ได้มากขึ้นนะครับ เราสามารถ duet นะครับหรือ Stitch กับเซเลบริตี้ดัง ๆ ได้ เราจะเห็นตัวอย่างคลิปมากมายที่จะแบ่งครึ่งการร้องเพลง หรือมีการปฏิสัมพันธ์สลับกันพูด หรือมีการ cover เนื้อหาต่างๆ นานา หรือว่าการ lip sync เสียงนู่นนี่นั่นเลยก็สามารถทำได้หลาย ๆ อย่าง แล้วผมว่าเป็นคอนเทนต์ประเภทแรก ๆ เลยแหละที่ทำให้คนติดตามได้มากขึ้นมากขึ้น และเข้าไปอยากเล่นใน TikTok เป็นดาว TikTok เนาะช่วยผลักดันให้คอนเทนต์ของคนเหล่านั้นเข้าถึงคนได้มากขึ้น คนเหล่านั้นก็อาจจะเปลี่ยนตัวเองมาเป็นเจ้าของแบรนด์ เป็นตัวแทน เป็นคนขาย เพราะว่ามียอดวิวที่ติดตามตัวเองได้มากอยู่แล้วนะครับก็เป็น character พิเศษของ TikTok เลยด้วย Duet หรือ Stitch นะครับ เป็นโอกาสของทางแบรนด์ที่จะสร้าง Challenge ใหม่ๆ ในแคมเปญเมื่อวิดีโอ Challenge สามารถสร้างความสนใจให้กับผู้ใช้งานส่วนใหญ่ได้ กลายเป็นกระแสไวรัลนะครับ นอกจากเมื่อก่อนจะ Challenge กันทำหลาย ๆ อย่างที่เราเคยเห็น Ice Bucket Challenge หรือ Challenge ต่าง ๆ นานา แต่ในโลกของ TikTok เองก็จะมีการ Challenge และมีวิธีการทำคอนเทนต์ได้มากขึ้นหลากหลายขึ้น จนมีโอกาสที่จะถูกแชร์ไปได้อย่างรวดเร็วทำให้กระแสเนี่ยความ mass มันคือการเอาไปใช้ในการโปรโมทสร้างส่วนร่วม การรับรู้แบรนด์เพิ่มมากขึ้นด้วยการทำ Challenge แคมเปญต่างๆนะครับ คุณยังสามารถใช้แพลตฟอร์มนี้ในการสร้างสรรค์คอนเทนต์ที่เกี่ยวกับสินค้าตัวเอง โดยที่คนดูเนี่ยจะรู้สึกว่าไม่ได้รับการยัดเยียดมากเกินไป เนื่องจากในแพลตฟอร์ม TikTok เนี่ยจะ mostly คือเป็นเน้นเป็น entertaining content นะครับแล้วก็วิธีการเสพแบบ TikTok หรือแม้แต่ฟีเจอร์ใหม่ๆ culture ใหม่ๆ ในการทำคอนเทนต์ TikTok เนี่ยทุกอย่างจะเน้นการเสพติดมากกว่านะครับไม่ได้ขายการโต้งๆเกินไปอย่างเงี้ยจนบางคนเนี่ยทำให้มาเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจดูแล้วเพลิน เปรียบเสมือนเป็นการเข้าถึงลูกค้าทางอ้อมได้มากขึ้นนะครับจนบางแบรนด์เนี่ยแทบไม่ใช้เงินเลยในการเข้าถึงคนเป็นแสนเป็นล้านวิวอะไรอย่างเงี้ยฮะยังไงก็ฝาก TikTok ไว้ด้วย บางคนเนี่ยอาจจะเคยทดลองไปแล้วไม่ work ถ้าเกิดคุณได้ฟังสัก 10 ข้อนี้ แล้วก็ลองเปลี่ยนเอาหลาย ๆ อย่างมาทำดูอย่าง duet อย่าง Stitch หรือ Challenge หรือการทำคอนเทนต์การเล่าเรื่อง หรือการกำหนดวินาทีในการเล่าเรื่องนู่นนี่นั่นเนี่ยมันน่าจะทำให้วิธีการเนี่ยเอาไปทำได้มากขึ้น อย่างทีมเราก็มีการไป train certify หลาย ๆ คนหลาย ๆ Product นะครับ แล้วได้ทดลองไปการทำงานร่วมกับทาง TikTok Thailand นะครับ แล้วก็ทำคอนเทนต์ให้กับลูกค้าหลาย ๆ แบรนด์เนี่ย ก็จะบอกว่ามันมีวิถีการคิดไม่เหมือนเก่า ดังนั้นคุณต้องคิดแบบใหม่ แล้วก็ทำแบบใหม่ในแพลตฟอร์มนี้ หวังว่าทุกคนจะได้ผลลัพธ์ที่ดีขึ้นนะใน TikTok ครับ สู้ ๆ ครับ